ใครก็ตามแต่ที่เป็นขแมนะฉันบอกเลยว่าบ้านมึงเนี่ยต้องปฏิรูป บ้านมึงต้องปฏิรูปเอาคนโกงบ้านโกงเมืองเอาคนที่สนับสนุนไอ้เรื่องเกี่ยวกับหวยบ่อนซ่องที่บ้านมึงอ่ะออกไปให้หมดเพราะฉะนั้นบ้านมึงต้องปฏิวัติแหละ นะถ้าบ้านมึงอ่ะยังมีผู้นำเป็นอีฮุนมาเน็ตอีฮุนเซนอยู่เนี่ยขณะเดียวกันยังเป็นบ้าอำนาจอำมหิตอยู่อย่างนี้ มันจะพาประเทศมึงไปเหมือนตอนสมัยเขมรแดง เขมรแดงอ่ะตอนสมัยที่มึงอ่ะต้องรบกับเขมรแดงจำได้ไหมเขมรแดงกับเขมรเวียดกงอ่ะมึงจำได้ไหมนั่นแหละเดี๋ยวบ้านเมืองของมึงอ่ะนะตอนนี้ทหารมึงตายไปแล้วทหารมึงอ่ะตุยไปแล้วประมาณ 3,000 กว่าตอนนี้ประชาชนเดี๋ยวก็มาตุยแทนทหารอีกแล้วก็ตุยแทนตระกูลฮุนด้วยมึงรู้ไหมตระกูลฮุนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเจ้าเป็นจีเป็นเจ้าบ้าอำนาจมาจากไหนมันสมนามันเนี่ยตั้งตัวเองทั้งนั้นเลยอ่ะ ไอ้ฮุนเซนไอ้ฮุนมาเน็ตเนี่ยมันตั้งตนตัวเองมันกลัวเนี่ยไม่มีใครเดินไหว้มันลูกหลานเหลนโหลนมันเนี่ยตอนนี้คุมประเทศทั้งประเทศอ่ะและขณะเดียวกันเนี่ยนรกจกกระเปดประชาชนเนี่ยอดอยากปากแห้งแต่ขณะเดียวกันพวกมันนะคะเป็นประชากรเนี่ยอยู่เพียงแค่ครอบครัวเดียวประมาณ100ชีวิตเนี่ยมันสบายอยู่แค่ครอบครัวเดียวของมันเนี่ยที่เหลือเนี่ยประชาชนเนี่ยยากเย็นข้นแค้นนะแล้วจะต้องมานั่งทำมาหากินอยู่ในประเทศไทยตอนนี้ประชาชนชาวเขมรเนี่ยลักลอบมาเป็นแรงงานอยู่ประเทศไทยอีกเพียบเลยนะตอนนี้ ถ้ามึงยังปล่อยให้ฮุนเซนนะหลอกใช้มวลชนหลอกใช้ทหารอยู่อย่างนี้นะพวกมึงก็ตุยฟรี ตุยฟรีล่ะ ล่าสุดหกล้มที่ศาลหลักเมือง วันไหนวะ
ใช่
บิ๊ก
เล็กนะ มีแต่คนแสดงความยินดีเนี่ย อวยกันขาย นี่เขาบอกโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไม่ให้เข้าเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงยังไม่ให้เข้าเลย
มาแล้วค่ะตัวแม่กูบอกแล้วมาแสดงเลยตัวแม่มึงมาเลย พจมวย มานำทัพ
นำทัพไหน
เพื่อไทยสู้ๆผัวอยู่ในคุกเมียก็เลยออกศึก
ก็เอาให้หมดตระกูล
สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับค่ะ ทุกคนทำอะไรกันอ่ะ บรรยากาศที่บ้านหนองแกะ บรรยากาศที่ ตำรวจกับ ประชาชนชาวเขมรปะทะกันตำรวจไทยกับมวลชนเขมร สวัสดีทุกคน ตอนนี้เนี่ยทางเราเนี่ยมีชุดควบคุมฝูงชนซึ่งเป็นตำรวจแล้วทีนี้ตำรวจเนี่ยนะเขาจะถนัดกับการควบคุมประชาชนคืออย่างนี้ถ้าเกิดทางฝั่งนั้นใช้มวลชนตำรวจต้องออกโดยเฉพาะชุดควบคุมฝูงชนก็คือจะมีกระสุนยื้อก็จะมีกระสุนยางแก๊สน้ำตาส่วนชาวกัมพูชาก็ทำร้ายเจ้าหน้าที่เราส่วนตำรวจเนี่ยเขาเนี่ยชินกับการถูกทำร้ายโดยมวลชนเนี่ยอยู่เป็นนิจอยู่แล้วปกติเวลาประชาชนชาวไทยเราเนี่ยม็อบเวลาเราม็อบตีกันเองอะตำรวจเขาก็ออกไปอย่างนี้แหละสมัยก่อนยายเจ๊ป้งเจ๊เป้าอะ ตอนที่
ไม่มันเป็นเรื่องข้อกำหนด
ลุยตำรวจอะ
ก็ไม่มีทหาร ในพื้นที่ก็เลยตำรวจไปเพราะตำรวจไม่ใช่ทหาร มันเป็นการเลี่ยงบาลี
ชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยนะคะคุณทรงศักดิ์กองศรีค่ะรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะคะ
เขามีการเซ็น MOU เซ็นข้อตกลงคือต้องไม่มีทหาร
คุณศศิธรกิติวรกุลค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ
แต่เขมรเติมทหารได้แต่ไทยไม่เติม
บวรศักดิ์นี้เป็นคนนอกดิฉันไม่เรียงตามพรรคนะคุณผู้ชมนะแต่ให้ดูตามกระทรวงละกันน่าจะได้เห็นว่า
ไทยต้องรักษา โลกสวย เขมรเติมมาก็เติม
ใครหน้าค่าตายังไงบ้างนะคะ
แม่ทัพในกองไทยก็ไม่เติมไงไม่ได้เดี๋ยวโลกว่า
อันนี้ก็คือรัฐมนตรีสำนักนายกรัฐมนตรี I didn't realize.
โลกพ่อโลกแม่
นาทีปะทะกัมพูชาหนีป่าราบหลังโดนกระสุนยางจาก หน่วยควบคุมฝูงชนจากประเทศไทย เอามึง มันก็ไม่ใช่ว่า ตำรวจจะหัวแตกอย่างเดียวนะ มันก็วิ่งหนีป่าราบเหมือนกันนะร้องกรีดกรีดอย่างกับหมูดอนน้ำร้อนเลยวิ่งหนีป่าราบเลย เอาอีเจ๊มึงกรีดอะไรล่ะ หนีกรีดกรีดเลย สวัสดีทุกคน รีวิวให้ทราบรีวิว หนีกรีดร้องกรีดกรีดเลยร้องกรีดกรีดเลย ร้องกรีดกรีดเลยค่ะ ร้องกรีดกรีดเลย ร้องกรีดกรีดเลย วิ่งหนีป่าราบเลยจ้าอีคแมมึงรู้จักกูน้อยไปซะแล้ว อันนี้คือภูมะเขือใช่ไหม
อืมใช่มั้ง
โอ้โหทำถนนขึ้นไปถึงเลยอ่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าแฟน
ฮะ ไปแล้ว อ่ะทุกคนฉันต้องไปละ ทุกคนฉันต้องไป ทุกคนฉันต้องไป ทุกคนเดี๋ยวฉันจะคุยไปคร่าวๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่ฉันจะต้องมีการ ฉันจะต้องลงบัตรนี้ทุกคนเพราะไม่เช่นนั้นเดี๋ยวมันจะ เห็นเม็ดกลาว ตอนนี้อยู่กับพอดีพาคนนัดมาเช็คลูกกระตานัดหมอไว้ สวัสดีทุกคน แล้วก็คิวเราประมาณ 6 โมงเย็น เรากำลังจะต้องขึ้นไป เดี๋ยวเราต้องขึ้นไป ทุกคน อย่างไรก็ตามแต่ค่ะ กำลังให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะคะ ทุกคนคะ บอกเจ้าหน้าที่ทุกๆคนค่ะ ไม่ว่าเจ้านายของคุณจะเป็นใครก็ตามแต่ ไม่ว่าเจ้านายของคุณจะเป็นนะคะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไหนก็ตามแต่ ผู้บัญชาการทหารบกแห่งประเทศไหนก็ตามแต่นะคะ อย่างไรก็ตามแต่ไม่ว่านายกรัฐมนตรีของคุณนะคะ จะเป็นอนุทินชาญวีร หรือว่าจะเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมนะคะ แห่งบ้านจันทร์ส่องผี อย่างไรก็ตามแต่ทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ยนะคะ มันอยู่ช่วงระหว่างของการเดดล็อกทางด้านนะคะคำสั่งทางการเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอคำสั่ง ทุกคนสามารถที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ตามรัฐธรรมนูญค่ะ รัฐธรรมนูญคือเจ้านายสูงสุดของข้าราชการทั้งปวงและประชาชนทั้งหมดค่ะ รัฐธรรมนูญคือกฎหมายสูงสุดของประเทศ ซึ่งทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายนี้ค่ะ นั่นก็คือว่าทั้งตำรวจทั้งทหาร ทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดฝ่ายปกครอง และประชาชนทุกคนที่อยู่ในพื้นที่ ทุกคนปฏิบัติหน้าที่ได้เลยค่ะ เพื่อที่จะนะคะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ยังไงรัฐธรรมนูญเขียนไว้บอกว่าเจ้าหน้าที่นะคะ มีหน้าที่รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ดังนั้นการที่เรานะคะ ป้องกันการรุกรานในพื้นที่ไม่ว่าจะใช้ทหารหรือใช้ตำรวจควบคุมฝูงชนก็ตามแต่ ท่านกำลังปฏิบัติหน้าที่นะคะของท่านตามกฎหมายค่ะ เพราะฉะนั้น จัดการแม่ม <laughs> จัดการแม่มเลยค่ะ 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 นี่คือแผ่นดินไทย จัดการไปเลยค่ะ จัดการไปได้ตามกฎหมายเลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเขาลุกลานเรา และขณะเดียวกัน มวลชนก็ลุกล้ำประเทศไทย จริง ๆ แล้วต้องจับใส่รถไปให้หมดเลย แล้วก็เอาไปขัง จับแบบเดียวกับที่เขมรเคยจับคุณวีระ ตอนที่มีการจับกลุ่มคนที่ คน จับแบบเดียวกันกับที่เราเคยจับคนไทย ใส่ รถควบ รถควบ รถควบคุมนั่นมันเขมรรุกแผ่นดินไทย เมื่อมันคนจับใส่รถกรงขัง แค่นั้นละค่ะ เดี๋ยวมันก็หายไปเอง มึงเชื่อกูเถอะ มึงจับใส่รถกรงขัง เรามีและเราก็ได้ทำตามกฎบัตรทุกอย่างแล้ว และจำไว้นะคะ ถ้าดิฉันน่ะ นะเป็นรัฐมนตรีทางด้านความมั่นคงกูจะสั่งลูกน้องแบบนี้เลยว่า เราได้ยึดมั่นตามกฎบัตรแห่งสหประชาชาติแล้ว ดังนั้นเมื่อใครก็ตามลุกล้ำแผ่นดินไทย มึงก้าวขามาขาหนึ่งก็จับขานั้นเข้ากรงไปก้าวตัวมาตัวหนึ่งก็จับอีตัวนั้นน่ะใส่กรงไป แล้วก็เอาพอเต็มกรงปุ๊บขับรถออกแล้วก็เอาไปขังไว้ แล้วจากนั้นปุ๊บผ่านไป4 เดือน3 ปี หรือ3 ปี4 เดือนเหมือนกับที่ประเทศเขมรเคยขังวีระสมความคิดของเราอะจำได้ไหมเออ นั่นแหละ จับแม่มันไปขังไว้ก่อนเลย แล้วก็ให้มันเนี่ยนะใช้ทนายความใช้อะไรวิ่งเต้นขังไปสัก3 ปี4 เดือน เออนั่นแหละ ต้องทำแบบนี้ค่ะ ถ้าไม่ทำแบบนี้มันไม่เข็ดไม่หลาบแล้วมวลชนของมันก็จะถูกใช้มาแบบนี้อยู่เรื่อยไป เข้าใจไหมคะทุกคน